เอ้ยไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกนอนเลย นอนเลยครับนอนเลย <laughs> นอนเลยนอนเลย
เอาออกจากสวนผักเขาแน่นั่นน่ะหลายอย่างอยู่
ช่วงเย็นๆนะครับ มาดูลูกแมวเล่น ไปไหนเอาไว้ สมหวังนี่เหนื่อยหรือเปล่าเนี่ยแอบอยู่ตรงนี้ ชึบ อ๋อ อันนี้คือแฝดดำนะครับ <laughs> มาวิ่งเล่นกัน วิ่งสนุกเลย ตัวนี้ก็จ้องละ <laughs> จ้องละ เตรียมตัว ระวัง ระวัง ไป <laughs> โอ้ยยักยักนะ <laughs> กล้องจับไม่ทันเลยไปหาแม่แล้ว แฝดดำนะครับสองตัว <laughs> อีกตัวหนึ่งลายครับไม่รู้ไปไหนแล้ว นี่พวกนี้ติดแม่ ไม่ใช่ติดแม่นะครับ แม่ต้องมาเฝ้าลูกครับ <laughs> ชึบ อ้าว แม่ขาวว่า เมื่อไหร่ลูกจะเข้าบ้าน หน้าแม่ขาว เฮ้ย อีกตัวจะไปไหน นั่งดูถนนนะครับ หมาวิ่งผ่านหน้าบ้าน <laughs> เราต้องหลบก่อน อ๋อ เพียบเลย สี่แยกนะครับ สี่แยกหมาดุนะครับ ไม่ต่ำกว่า10ตัวครับ <laughs> ยังไง เข้าบ้านไหม <laughs> ป่ะ เรา เดี๋ยวจับเข้าบ้านก่อนนะครับ เตรียมตัวเข้าบ้านแล้วนะครับ ไป ไหน หันหน้ามาดิ <laughs> หมดสภาพนะครับ <laughs>
อือฮึ